กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลโพทองนายนิกรเตียงแก้วหรือทนายหน่อยเบอร์4เบอร์4เบอร์4ผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพทองในครั้งนี้ในนามกลุ่มคุณธรรมคุณธรรมนำหน้าพัฒนาโพทองทุกพื้นที่ต้องได้รับการพัฒนาทุกปัญหาต้องได้รับการแก้ไขขออาสาดูแลรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโพทองนายนิกรเตียงแก้วหรือทนายหน่อยที่ปรึกษาสภาทนายความจังหวัดร้อยเอ็ดอดีตรองนายกเทศมนตรีนักจัดรายการวิทยุรายการทนายชาวบ้านพบชาวบ้านโดยมีนโยบายเร่งด่วนดังนี้ 1. จัดหารถกู้ชีพกู้ภัยเพิ่ม 2. จัดหาเครื่องกรองน้ำหยอดเหรียญราคาถูกประจำหมู่บ้าน 3. จัดให้มีคลินิกสัตว์ประจำเทศบาลเพื่อฉีดวัคซีนและทำหมันสัตว์ให้พ่อแม่พี่น้อง 4. หางบประมาณขุดเจาะน้ำบาดาลพร้อมพลังงานแสงอาทิตย์และส่งเสริมโครงการโคกหนองนาและธนาคารน้ำใต้ดินจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 5. ขยายเขตการไฟฟ้าและถนนให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน 6. จัดหาตลาดกลางทางการเกษตรเพื่อเป็นที่รองรับผลผลิตจากกลุ่มอาชีพและกลุ่มเกษตรกรโดยนโยบายดังกล่าวอยู่ในขอบเขตอำนาจของเทศบาลที่สามารถกระทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายเลือกนายกเทศมนตรีคนใหม่โปรดเลือกนายนิกรเตียงแก้วหรือทนายหน่อยเบอร์4เบอร์4เบอร์4จากประสบการณ์ที่เคยเป็นรองนายกเทศมนตรีทำให้ทราบถึงปัญหาของพ่อแม่พี่น้องรวมถึงจุดดีและจุดด้อยของตำบลโพทองจึงกราบขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องตำบลโพทองด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจริงเพื่อขอเข้าไปแก้ไขปัญหาปรับปรุงจุดดีให้เป็นจุดเด่นแก้ไขจุดด้อยให้เป็นจุดดีทุกพื้นที่ต้องได้รับการพัฒนาทุกปัญหาต้องได้รับการแก้ไขเลือกตั้งนายกเทศมนตรีครั้งนี้ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องโปรดเลือกนายนิกรเตียงแก้วเบอร์4เบอร์4เบอร์4อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพทองเข้าคูหากาเบอร์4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 